สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วครับ วันนี้ก็จะหาเรื่องราวมารีวิวให้ไม่มีหยุดเลยนะครับ กับการที่ทีมชาติไทยชนะกีคิสถานไปนะครับ โอ้โห มีดราม่าหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นทั้งในไทยและต่างแดนนะครับ ก่อนอื่นเลยผมขอเปิดรายการก่อนนะครับ
รายการนี้เหมาะกับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำชี้แนะในเรื่องต่างๆ จากผู้ใหญ่ที่มีสติคิดวิเคราะห์แยกแยะกันนะครับ ขอให้รับชมกันอย่างมีความสุขครับ ขอบคุณครับ
มาครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมฝากกดติดตามเพื่อรับรู้เรื่องราวต่างๆที่ผมทำนะครับ ความรู้สึก แฟนเวียดนามนะครับ หลังเห็นวิธีการเล่นทีมชาติไทยคว่ำทีมอันดับที่ 98 ของโลกนะครับ <laughs> โดยทัพช้างศึกทีมชาติไทยนะครับ ภายใต้การนำของกุนซือญี่ปุ่นอย่างมาซาทาดะอิชิอินะครับ โชว์ฟอร์มสุดแกร่งไล่อัดเอาชนะคีร์กิสถานทีมอันดับ 98 ของโลกไป 2-0 อย่างที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับ เดิมคว้า 3 คะแนนจากรายการถ้วยใหญ่สุดทวีปเอเชียได้สำเร็จนะครับ และเป็นชัยชนะครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของทีมชาติไทยอีกด้วยนะ ทั้งทีมที่แบบทีมชาติไทยไม่พอไม่มีเจชนาธิปเอกนิษฐ์ถอนตัวอะไรแต่ก็สามารถเอาชนะได้ก็ถือว่าอิชิอิเขาหาคนที่จะมาแทน สำหรับคนที่ขาดไปได้เลยนะครับ โดยตอนนี้เราก็ไม่ต้องกังวลอะไรมากมาย ในนัดเปิดสนามเอเซียนคัพนะครับ ความรู้สึกของแฟนเวียดนามนะครับ หลังเห็นวิธีการเล่นของทีมชาติไทยคว่ำทีมอันดับ 98 ของโลกมาดูกันนะครับว่าความรู้สึกของพวกเขาเหล่านั้นรู้สึกอะไรกันบ้าง ความเห็นแรกเลยนะครับ ยินดีกับทีมชาติไทยด้วยนั่นคือชัยชนะอันงดงาม ความคิดเห็นที่ 2 ประเทศไทยมีสิทธิ์เข้าถึงรอบ 8 ทีมสุดท้าย <laughs> ความคิดเห็นที่ 3 นะครับของคนเวียดนาม คีร์กิสถานเล่นแบบนั้นเอาชนะเวียดนามได้อย่างไรวะ <laughs> แหมมันธรรมดาอยู่ที่การแก้เกมของโค้ช <laughs> ความคิดเห็นถัดไปก็ thailand แข็งแกร่งมากเลย ความคิดเห็นถัดไปนะครับ ไทยเดินหน้าบุกกระจายเลย ความคิดเห็นถัดไป คีร์กิสถานมีการเล่นที่ไม่ดีเลย เอาอีกแล้วอีกแล้วเวียดนามอย่าโทษ <laughs> ความคิดเห็นถัดมาก็เวียดนาม อินโดนีเซีย มาเลเซียดูเป็นตัวอย่างนะ ความคิดเห็นถัดไปก็วันนี้ thailand เล่นได้ดีมากยินดีด้วยนะ ความคิดเห็นถัดมาก็บอกตามลักษณะการเชื่อมโยงไทยจะชนะเวียดนาม ความคิดเห็นถัดไป ถ้าเล่นแบบนี้คงได้แชมป์แน่นอน <laughs> ความคิดเห็นถัดไป ขอแสดงความยินดีกับทุกคนศึกไทยลีก 2019 นัดที่อะไรเนี่ย ความคิดเห็นอันนี้คืออะไรเนี่ยสงสัยงงๆชีวิต ความคิดเห็นถัดมานะครับ ขอแสดงความยินดีกับเด็กๆ thailand สำหรับชัยชนะทุกคนแหมเด็กๆ เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวมึงเจอกู <laughs> เวียดนามนี่เขาก็ฮาดีนะครับ ความคิดเห็นถัดมาเขาบอกขอแสดงความยินดีกับประเทศไทย พวกคุณมีจิตวิญญาณแห่งนักรบ ความคิดเห็นถัดไปดูไทยเล่นในทีมหลักจะเห็นว่าพวกเขาแข็งแกร่งแค่ไหน ความคิดเห็นถัดมาจ่ายบอลได้ดีมากขอแสดงความยินดีด้วยกับทีมชาติ thailand ความคิดเห็นถัดมายินดีด้วยประเทศไทยเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมมาก โดยนี่เป็นความคิดเห็นบางส่วนของคนเวียดนามที่ผมหาเอามาลงแล้วก็เอามารีวิวให้ทุกคนดูนะครับ โดยส่วนตัวก็จะเหมือนกับเป็นแค่บางกลุ่มบางคนนะครับที่แบบมาต่อว่าหรือมาเกรียนใส่คนไทย แต่ส่วนมากก็จะแสดงความยินดีครับก็เหมือนกับคนไทยบางคนเขาก็ยินดีที่เวียดนามชนะ เอ้ยไม่ใช่ชนะ เอ้ยแพ้นี่หว่า <laughs> ลืมไปแพ้ 4-2 ญี่ปุ่นนะครับ ก็ยินดีที่แบบเขาสามารถยิงทีมญี่ปุ่นได้ แต่ก็มีไทยนามบางคนที่จะแบบ เป็นศัพท์ใหม่นะ ผมก็เพิ่งรู้ว่าไทยนามคืออะไรเขาไทยนามที่แบบจะด้อยค่าทีมชาติตัวเอง ก็อย่าไปด้อยค่าทีมชาติตัวเองครับ ยังไงเขาก็เป็นตัวแทนของเราที่ไปเล่นในนามทีมชาติในธงไตรรงค์ ยังไงก็ให้กำลังใจเขาเถอะครับ อย่าไปด้อยค่าเขาหรืออย่าไปดูถูกเขาเลย ผมก็อยากให้ทีมชาติไทยคว้าแชมป์ให้ได้นะครับ ในยุคของอิชิอินะครับ ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ ว่าจะเป็นยังไงก็ขอบคุณที่รับชมรับฟัง ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยในที่นี้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า